ถ้าเกิดว่าคุณเป็นคนหนึ่งที่สามารถสร้างความสุขได้จากภายใน คุณจะสามารถมีชีวิตที่ดีจากสารพัดที่ในโลกนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้ครูเก๋เองก็มีข้อคิดดีๆมาฝากคุณนะคะ ข้อที่ 1 เรื่องร้ายในชีวิตเป็นสิ่งที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้หรอกค่ะ ยังไงซะเราก็จะต้องเจอมัน ซึ่งสิ่งที่เราเจอนี่แหละค่ะ มันจะพาเราไปสู่จุดที่ดีที่สุดเสมอ และมันจะทำให้เราเติบโตขึ้นจากภายในค่ะ ข้อที่ 2 อย่ายอมตกเป็นทาสของความคาดหวังของใคร เพราะเราก็ใช้ชีวิตในแบบของเรา และที่สำคัญเขาก็ไม่รู้ว่าเราผ่านอะไรมาบ้าง เพราะฉะนั้นเราใช้ชีวิตไม่ต้องอยู่ในความคาดหวังของใครดีที่สุดค่ะ ข้อที่ 3 อย่าเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับใคร เราจะต้องเป็นตัวของตัวเองค่ะ อนุญาตให้ชีวิตเป็นไปในแบบที่เราต้องการ และนั่นจะนำมาซึ่งความสุขอย่างแท้จริงค่ะ ข้อที่ 4 ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม ให้เราโฟกัสไปที่สิ่งที่เราสามารถที่จะควบคุมได้ เพราะว่าสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้คือคนอื่น แต่เราสามารถที่จะควบคุมภายในใจของเรา ความคิดของเรา และเราควบคุมสถานการณ์ไม่ได้ แต่เราควบคุมมุมมองของเราที่มีต่อสถานการณ์นั้นๆได้ค่ะ ข้อที่ 5 หากคุณรู้สึกอ่อนแอ คุณปล่อยให้น้ำตามันไหลบ้างก็ได้ แต่เมื่อคุณอนุญาตให้น้ำตาไหลแล้ว คุณก็อย่าลืมที่จะอนุญาตให้น้ำตาหยุดด้วยเช่นเดียวกันนะคะ คุณอย่าร้องไห้จนคุณไม่เป็นอันทำอะไร คุณอ่อนแอได้ ร้องไห้ได้ และคุณก็ต้องหยุดมันให้ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ข้อที่ 6 เราไม่ได้มีชีวิตอยู่เพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ใครเห็นค่ะ และก็ไม่ต้องพิสูจน์ตัวเองให้ใครยอมรับ แต่เรามีชีวิตเพื่อที่จะทำในสิ่งที่เรารัก สิ่งที่เราเชื่อ และสิ่งที่เราหลงไหลให้ดีที่สุดต่างหากล่ะคะ ข้อที่ 7 ชีวิตมีความสุขได้ โดยไม่จำเป็นที่จะต้องรู้จักความหมายของชีวิต ข้อที่ 8 ให้โอกาสตัวเองเกี่ยวกับการล้มลุกคลุกคลานในเรื่องต่างๆบ้าง เพราะถ้าคุณรอจะเพอร์เฟกต์อยู่ตลอดเวลา ไม่ยอมที่จะทำอะไรเลย ไม่ยอมที่จะผิดพลาดเลย ไม่ยอมที่จะล้มลุกคลุกคลานบ้างเลย คุณก็จะไม่มีวันโตนั่นเองค่ะ 9. ความสุขคือการใช้ชีวิตกับสิ่งที่เรา enjoy กับมันมากที่สุด 10 เราต้องหรี่เสียงข้างนอกให้มันเบาลง แล้วก็เพิ่มเสียงที่อยู่ในใจของเราให้มันดังขึ้น ฟังเสียงหรือความคิดเห็นแย่ๆ ความคิดเห็นลบๆของคนอื่นให้น้อยลง ฟังเสียงของความสุขในใจ ความต้องการในใจของเราให้มากขึ้นค่ะ 11 เมื่อมีโอกาสลองปล่อยให้ตัวเองอยู่เฉยๆดูบ้างก็ได้ ไม่ต้องหยิบมือถือ ไม่ต้องเล่นโซเชียล ไม่ต้องไถฟีด ไม่ต้องดูทีวี ไม่ต้องพบปะผู้คน หาอะไรบางอย่างให้ตัวเองได้อยู่กับตัวเองสักครู่ ตั้งสติ ทำสมาธิ สิ่งเหล่านี้จะทำให้เรากลับมาทบทวน และก็สามารถมองบางอย่างได้อย่างมีสติมากยิ่งขึ้นค่ะ 12 ความสุขไม่ใช่เราจะต้องสุขมากกว่าผู้อื่น แต่มันหมายความว่าเราจะต้องมีความสุขร่วมกับผู้อื่นให้ได้ค่ะ 13 ทิ้งสิ่งที่ไร้ค่า และก็สิ่งที่มันทำให้บั่นทอนจิตใจ แล้วให้เรามีชีวิตอยู่กับสิ่งที่มีคุณค่า ที่มันจรรโลงใจ และสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราค่ะ ข้อ 14 คุณต้องตระหนักว่าวันหนึ่งคุณเองก็จะต้องจากโลกนี้ไป เพราะฉะนั้นคุณอยากจากโลกนี้ไปแบบไหนคะ อยากให้คนอื่นจดจำคุณในภาพไหน คุณต้องเริ่มที่จะสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเองตั้งแต่วันนี้ค่ะ 15 ลดอัตตาลง เลิกทิฏฐิ เลิกคิดว่าฉันเป็นคนเก่งที่สุด ฉันดีที่สุด ฉันเจ๋งที่สุด ให้คุณคาดหวังกับตัวเองให้น้อย คาดหวังกับผู้อื่นก็น้อย แต่ว่าให้คุณตั้งใจทำในสิ่งที่คุณมีความสุข โดยปล่อยใจให้จอยๆ สบายๆ ถ้าคุณคาดหวังมาก คุณจะรู้สึกผิดหวัง และก็ด้อยค่าตัวเองถ้าเกิดว่าคุณทำมันไม่ได้ แต่ให้คุณคิดว่าตัวคุณเองเก่งและสามารถทำได้ แต่ไม่ต้องคาดหวังให้มากจนเกินไปค่ะ ข้อ 16 ไม่ต้องคาดหวังว่าทุกอย่างในโลกนี้จะสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องคาดหวังกับความ perfect คุณผิดพลาดบ้างได้ คุณไม่สมบูรณ์แบบได้ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่ง เพราะว่าคุณเป็นคนค่ะ ด้วยความที่เราเป็นคนนี่แหละ เราถึงต้องมีข้อบกพร่องบ้าง เราไม่ใช่สิ่งที่จะ perfect ทุกสิ่งทุกอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าคุณทำอะไรที่มันผิดพลาดบ้าง ก็ปล่อยไปบ้างนะคะ อย่าเก็บมันมาเครียด อย่าเก็บมันมาวิตกกังวล และอย่าเก็บมันมาทำให้คุณเองรู้สึกไม่สบายใจค่ะ และข้อ 17 ค่ะ คุณต้องจดจำช่วงเวลาที่ทำให้คุณมีความสุข แล้วก็ลืมช่วงเวลาที่ทำให้คุณเศร้า ฝึกที่จะนึกถึงเรื่องดีๆ เหตุการณ์ดีๆ และที่สำคัญ อย่าลืมขอบคุณสิ่งเหล่านั้นค่ะ ขอบคุณตัวคุณเอง ขอบคุณเหตุการณ์ ขอบคุณทุกคนรอบตัวคุณ ขอบคุณให้ได้ คำขอบคุณนี้แหละค่ะ มันจะทำให้คุณรู้สึกมีความสุขได้จากภายใน และนี่เป็นข้อคิดทั้ง 17 ข้อที่ครูเก๋มาฝากทุกคนในวันนี้นะคะ ลองดูว่าถ้าคุณไปปรับใช้กับชีวิตประจำวัน มันอาจจะทำให้ชีวิตของคุณมีความสุขจากทุกๆที่ที่คุณอยู่ จากสารพัดที่ทั่วโลกนั่นเองค่ะ วันนี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ขอบคุณมากๆที่กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันค่ะ สวัสดีค่ะ